ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันก็คือ Mutant Slime Aura นะผมหรือว่า Aura Slime สีเขียวนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด หมื่นสามพัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Kingship Island นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะครับให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมที่เขาจะเขียนว่า UGC Quest ตรงนี้นะ quest อันนี้นั้นเพื่อนอันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงวิธีการรับของชิ้นนี้นะครับวิธีการรับของชิ้นนี้นะครับเขาให้เรา complete the kingship นั้นเพื่อนซึ่งวิธีการทำเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ยากนั้นเพื่อนแต่ใครที่เล่นในโทรศัพท์ผมบอกเลยมันเมื่อยนะครับผมโดยขั้นตอนแรกถ้าเพื่อนเข้ามานะผมทางด้านขวามือนะอันนี้ของเพื่อนๆเขาจะมี quest นะแต่ผมตอนนี้มันรับไปหมดแล้วไงเพื่อนเดี๋ยวผมมีรูปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะโดยวิธีการทำนั้นเพื่อนเขาให้เราเนี่ยโจมตีนะผม monster ภายใน map ทั้งสามระดับนั้นเพื่อนโดยระดับแรกเนี่ยจะเป็นระดับ easy นะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นสีเขียวนะก็คือตัวนี้นั้นเพื่อน ท่านเพื่อนคนไหนที่เข้ามาใหม่มันก็จะเขียนบอกเลยนะผมให้โจมตีระดับ easy สิบห้า ตัวนะเพื่อนก็กดตีไปได้เลยนะครับอ่ะอย่างนี้นะตีไปเรื่อยๆครับตีไปจนครบนะผมแล้วพอเงินมันเต็มเนี่ยทางด้านซ้ายมือของเพื่อนๆตรงเงินตรงนี้นะมันจะมีให้เพื่อนกด sell นะอันนี้เพื่อนๆก็กด sell ได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องวิ่งกลับมานะผมกด sell แล้วเขาจะ warp มาตรงนี้นะนี่นะครับ แล้วพอเขา warp มาตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมนะครับผมโจมตีให้ครบนะผมสิบห้าตัวเนี่ยพอเพื่อนโจมตีครบสิบห้าตัวนะครับเขาจะเปลี่ยนระดับนะผมเป็นระดับสีเหลืองนะก็คือระดับ medium ตรงนี้นะเพื่อนก็กดตีเหมือนเดิมนะผมให้ครบสิบห้าตัวนะแล้วหลังจากนั้นนะผมพอเพื่อนโจมตีสีเหลืองเสร็จเนี่ยเขาจะให้เรามาโจมตีสีแดงนั้นเพื่อนนี่นะครับอย่างนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เพื่อนโจมตีสีแดงเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะครับเขาจะมีตาให้เพื่อนๆมาอัปเกรดนะเพื่อนตาอัปเกรดอันนี้ครับเขาจะมีอยู่สองช่องใช่ไหมช่องบนนะครับก็คือพลังโจมตีที่เพื่อนๆจะต้องไปอัพกันนะผมส่วนช่องล่างเนี่ยก็คือกล่องอัปเกรดของเพื่อนๆนะสังเกตทางด้านซ้ายมือนะกล่องอัปเกรดตรงนี้นะเพื่อนอันนี้เนี่ยของผมมันเล่นไปถึงระดับสุดท้ายนะใครที่เข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยมันจะมีกระเป๋าให้เราแบบเก็บเหรียญได้นิดเดียวนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องคอยอัปเกรดนะผมจำไม่ได้นะผมว่าโลกหนึ่งเนี่ยเขาให้อัปเกรดถึงขั้นเท่าไหร่นะแต่เขาจะมีบอกทางด้านขวามือของเพื่อนๆนะผมอันนี้เพื่อนๆก็ต้องอัปเกรดนะเสร็จแล้วนะเขาจะให้เราวิ่งเข้าถ้ำอันนี้มานะผมเพื่อที่เราต้องไปสู้กับบอสนะอ่า confirm ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะ warp เรามาที่ตรงนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเขาจะให้เราต่อสู้กับบอสนะซึ่งบอสโลกแรกๆมันจะง่ายนะเพื่อนแต่โลกหลังๆอ่ะบางทีมันมี bug นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะครับผมอ่ะแล้วก็โจมตีไปครับผมอันนี้ผม damage มันเยอะแล้วไงเลือดลดเป็นน้ำแน่นอนอ่าเป็นไงครับ อ่ะแล้วก็ตีเหมือนเดิมครับผม ตีไปเลือดลดเป็นน้ำอย่างนี้เลยครับผมจากนั้นนะผมฉากของเพื่อนก็จะตัดไปนะของผมมันไม่มีฉากให้ดูนะแต่แล้วนะครับให้เพื่อนนะครับผมทำการกดตัวทีทางด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับประตูที่โลกสองของเพื่อนก็จะเปิดนะให้เพื่อนกดไปได้เลยนะผม อ่าพอมาถึงตรงนี้นะเพื่อนถึงตรงนี้นะครับทำเหมือนเดิมแล้วเพื่อน quest เขาเหมือนเดิมเลยผมแต่ที่จุดเกิดของ map นี้นะผมบอกเลยว่ามันมัน bug หรือว่าอะไรไม่รู้นะเพื่อนเพราะแต่ละระดับเนี่ยมันเกิดไม่เท่ากันนะเพื่อนอย่างระดับกลางนะระดับ medium ของ map ที่สองนี้นะเขาจะเกิดน้อยนะเพื่อนส่วนใหญ่นะครับที่จะเกิดนะผมมาเฝ้าตรงนี้เลยนะนี่ครับริมชายหาดอย่างนี้นะเพื่อนอันนี้หนึ่งต้นแล้วเขาจะเกิดตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะผม ผมอยู่ตรงนี้เลยนะยาวๆนะผมเพราะจุดขายแล้วก็อยู่แค่ตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย sell ผมก็วนอยู่แค่นี้ครับผมจนจบด่านสองนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบโจมตีครบสามระดับเสร็จเขาก็จะให้อัพกล่องอัพพลังโจมตีเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เรามาสู้กับบอสเหมือนเดิมนะก็คือบอสประตูนี้นะเพื่อนอ่ะวิ่งเข้ามานะครับนี่นกอีก่อยนะเพื่อนเขาจะให้เราโจมตีก็ไม่ยากมากครับถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบอัพเกรดจนครบแล้วนะก็สู้ไปเรื่อยๆครับเพราะบอสเนี่ยเราเขาโจมตีเราเลือดเราก็ไม่ได้ลดนะเพื่อนโจมตีไปเรื่อยๆครับผมอ่ะอย่างผมโจมตีให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมว่าของเรามันขี้โกงขนาดไหนนะ อ่าหลังจากนั้นครับพอจบอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีฉากขึ้นเหมือนเดิมเลยตาม step เดิมผมเขาจะให้เรา warp ไปโลกที่สามนะเพื่อนเพื่อนๆก็ warp ไปได้เลยนะครับอ่ะนี่โลกนี้นะครับนี่เลยโลกนี้นะครับผมบอกเลยโลกที่ผมมีปัญหานะเพราะ quest เนี้ยจริงๆแล้วผมมาทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะผมแล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่า quest มัน bug นะแต่จริงๆมันไม่ได้ bug นะเพื่อนไอระดับ medium ที่เพื่อนๆต้องตีอ่ะผมบอกเลยมันเกิดแค่ไม่กี่จุดนะผมที่ผมเจอมาเกิดประมาณสามจุดเองนะครับอ่ะอย่าง easy เนี่ยเขาก็จะ drop ตามจุดเกิดอย่างนี้ใช่ไหมเต็มไปหมดใช่ไหมครับแต่ระดับ medium เนี่ย medium เขาจะเกิดตรงนี้นั้นเพื่อน เกิดตรงก้อนนี้หนึ่งก้อนนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูจำไว้ดีนะเพื่อนตรงนี้หนึ่งก้อน แล้วก้อนที่สองนะครับวิ่งตามผมมานะผมก้อนที่สองเขาจะเกิดตรงนี้นะถ้าแบบใครไม่เกิดใช่ไหมก็ให้เพื่อนตีไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะตีให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะ นะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับระดับ medium ครับเขาจะเกิดอยู่ตรงนี้นะเพื่อนอันนี้คือจุดที่สองนะ แล้วก็จุดที่สามนะครับที่ระดับ medium เขาจะเกิดนะ ผมบอกเลยตอนแรกผมเข้ามาวนโอ้โหหาอย่างนานครับหาจนผมท้อไม่ทำต่อนะผมแล้วผมเพิ่งนึกได้ผมก็เลยเข้ามาดูสรุปจุดเกิดมันก็มีอยู่แค่สามจุดนั้นเพื่อนอ่ะแล้วก็จุดเกิดที่สามตรงนี้นั้นเพื่อนเขาจะอยู่ตรงนี้นะผม ผมตีให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมแล้วก็จุดที่สี่นะจุดที่สี่เนี่ยบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่ได้เกิดนะเพื่อนอ่ะนี่นะครับก็คือไอ้จุดนี้เลยใกล้ๆกันเลยนะผมสามกับสี่ สำหรับระดับ medium นะเพื่อนย้ำนะสำหรับ medium นะครับแล้วเรามาดูว่าผมว่ามันจะเกิดไหมอ่ะนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ครับผมระดับ medium เกิดตรงนี้หนึ่งที่ อีกที่หนึ่งก็คือตรงนั้นนะเพื่อนอ่ะผมไปรอเลยแล้วกันนะน่าจะเป็น medium ละโอเคเป็น hard นะผม ให้เพื่อนตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้ระดับ medium หรือเปล่าเพราะจุดเกิด medium มันด่านนี้มันมีแค่สี่ที่จริงๆนะเพื่อนผมเล่นเนี่ยยังไงผมก็ยืนยันครับมีแค่สี่ที่นะเพื่อนถ้ามันไม่เกิดจริงๆอ่ะก็ให้เพื่อนกดตีระดับ hard ไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวมันก็เกิดเป็นระดับ medium เองนะนี่อย่างนี้เลยนะเพื่อนจะเกิดมาอย่างนี้เลยระดับ medium นะถ้าใครหาไม่เจอมีสี่จุดนะครับผม อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะผมก็ให้เพื่อนตีจนครบนะครับอัปเกรดกล่องอะไรครบเขาจะให้เราเข้าวาร์ปประตูเหมือนเดิมนะเพื่อนประตูของด่านที่สามนะผมเขาจะอยู่ตรงนี้นะให้เพื่อนวิ่งตามมาได้เลยนะผมแต่เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีลูกศรบอกเหมือนกันนะเพื่อนไม่ต้องไปรีบนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนอ่ะทาบอสที่สามนะบอสที่สามนี่ครับที่ผมเจอ bug มานะเพื่อนถ้าเกิดเรากดติ๊กโจมตีที่ตัวนะ damage เราจะไม่ลดนะเพื่อนเหมือนตีเขาไม่เข้าอ่ะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมตีให้เพื่อนดูนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับมันไม่ลดครับเราต้องชี้ที่หัวเขานะถึงเลือดจะลดนั้นเพื่อนที่ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ยังไงก็ต้องนิดนึงนะผมสำหรับผมมันเล่นในคอมเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ยากมากนะเพื่อนแต่ผมบอกเลยใครเล่นโทรศัพท์ปวดนิ้วแน่นอนครับเกมนี้นะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนบางทีมันก็ bug นะผมก็ตีไม่ได้ก็มีนะเพื่อนนะ อ่า พอถึงตรงนี้นะเพื่อนก็เหมือนเดิมครับเสร็จแล้วฉากเขาก็จะมีอะไรของเขานะจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับเพื่อนไปด่านสี่นะ พอเพื่อนๆถึงด่านสี่นะครับด่านสี่อันนี้นะเพื่อนมันจะเป็นปลาดาวอย่างนี้นะผมซึ่งปลาดาวเนี่ยผมบอกเลยด่านนี้ค่อนข้างกวนนิดนึงนะเพื่อนเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราทำ quest easy ใช่ไหม medium จะเกิดเยอะนะถ้าทำระดับ medium เนี่ย easy จะเกิดเยอะนะผมใกล้เพื่อนตีนะผมแนะนำนะระดับ easy กับระดับ medium นะให้เพื่อนมาตรงสะพานตรงนี้ผมตีแค่ตรงอยู่ตรงสะพานตรงนี้เพื่อนไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลนะวิ่งบนอยู่แค่นี้ผมอ่ะก็ให้เพื่อนทำเหมือนเดิมครับผมตี quest ทำครบอะไรเสร็จแล้วอัพกล่องปุ๊บเขาจะให้เราวิ่งเข้าประตูเหมือนเดิมนะครับผมประตูเขาจะอยู่ตรงนั้นนะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราต้องตีแล้วนะเพื่อนแล้วเราจะได้ของเลยนะครับผมบอสปลานี่นะเพื่อนเขาให้เราตีนะเราก็ต้องไปตีเหมือนเดิมนะบอสปลานี่ผมบอกเลยว่าง่ายสุดแล้วมั้ง <laughs> แค่วิ่งวิ่งหลบน้ำเฉยๆนะเพื่อนอ่ะแค่เราไม่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมให้เพื่อนวิ่งวนตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแค่นี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ไมค์เรามานะแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ฟุตปัจจุบันเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะผมเขาจะส่งเรามาที่ตรงนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนกดเคลมกันได้เลยนะครับผมก็เป็นของฟรีง่ายอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า